สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเมนูน้องเว น้องเวอยากกินนะคะ น้องแก้มก็อยากกินเป็นไส้กรอกจิ๋วค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่ส้มซื้อมาแบบเปรี้ยวเนาะ ไส้กรอกจิ๋วกินแก้มกับกะหล่ำปีแล้วก็ขิงค่ะมาชนกัน
แม่แก้ม
มากินกันเลยค่ะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ น้องแก้มเอาไหมลูก
อร่อยนะ
คนอยากกินค่ะ
ไม่เป็นไร
น้องแก้มเอามามา น้องเวเอาให้พี่แก้มหน่อย
อ่ะ มากินน้ำก่อน
อืม ระวัง
นะ
ขี้อายค่ะ
ไปแก้ อร่อย เค็มนิดนึง
อืม
อร่อยไหม
เอาผักไหมลูกเอาผักให้พี่แก้มไหม
ลูกเอาเสียงตรงนี้อ่ะ แก้ว
อร่อย
แม่จะผักอันนี้น้อยๆหน่อย
น้องกินเหรอลูกมากินตรงนี้มา อ้อมมา ขอกินผักมั่ง มากินไส้กรอกมา
ได้
อืม
ทำไมไม่เห็นยายหยอย
อืม มันต้องกินคู่คู่กันนี่อ่ะ
ไม่เอา
อืม อืมผักนิดนึง
เราไม่เอาแล้ว เอาไปแก้วมาแช่สองอันนะมา
ร้านนี้ผักสดดีค่ะซื้อที่ตลาดแถวบ้านตลาดศรีธัญญา
เดี๋ยวมาแช่สองอัน ไหน พอดีว่าเสียงพอดีเลย
อยู่ท้ายตลาดเลยค่ะ แถวบ้านแม่ส้มอ่ะ
นี่จะต่อมาสักนิด
ไส้กรอกอีสานอ่ะ ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะคะ มันเหมือนแบบรสชาติมันจัดอยู่แล้ว เอาผักให้พี่แก้มลูก อืมน้องอ่ะ น้องกินเลย อ่ะ
เมื่อกี้
อร่อยไหม
กินแล้วชื่นใจ
<laughs> กินแล้วชื่นใจ
มันจะเอาอีกเดี๋ยวเอามาให้
อร่อยค่ะ
เบี้ยว แม่เอาใส่มามาเยอะๆให้น้องหน่อย เอาใส่มาเยอะๆเลย
อืม
โอ้ยสีฟ้า
เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก ไปดูพี่แก้มสิ
ทำอะไรพี่แก้ม ทำไมอ่ะ แม่ สภาพพี่แก้มหน้าหน้าเป็นสีน้ำเงินหรือสีเข้าตา
น้อง ไปเอาผ้าไปให้พี่เช็ด คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาทักทายกันแบบ สั้นๆนะคะ กินเหมือนแบบของว่างค่ะ ลูกๆก็จะกินด้วยนะคะ ไปซื้อมา ไม่ได้ย่างเองค่ะ มือย่างนั่งอยู่ตรงนี้ยาย แม่ค่ะ เฮ้ยน้องแก้มไปอาบน้ำเลยลูก ซื้อสีน้ำมาเล่น มาระบายเล่น สีกระเด็นใส่หน้า
เดี๋ยว
มานี่ก่อนมาลาเพื่อนๆกับแม่ก่อน
ให้เวลาไวจัง
อืม เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ให้น้องกินไง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แม่ส้มฝากกดไลค์
ฝาก กดแชร์กด subscribe เพื่อเพื่อให้เป็นช่องช่องคลิปนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว หนึ่งคำ ไปแล้วค่ะ